วันนี้นะครับหมอก็จะมาแสดงให้ดูนะครับว่า Ulthera เนี่ยการที่เรามี Visualization ขณะที่คุณหมอยิงตัวคลื่นพลังงานเข้าไปเนี่ยทำให้แม่นยำขนาดไหน เดี๋ยวหมอจะแสดงให้ดูนะครับ นี่นะเดี๋ยวหมอจะมาแสดงให้ดูนะว่าในหน้าของเราอ่ะมีอะไรบ้าง และชั้น SMAS อยู่ตรงไหน นี่นะครับเราก็จะเห็นว่าสีขาวๆเนี่ยคือชั้น SMAS ลายเนี้ยคือลายที่เราจะยิงเข้าไปที่ชั้น SMAS นั่นเอง ซึ่งจะมีหัวจะมีทั้งหมด สาม ระดับ หนึ่งจุดห้า สามจุดศูนย์ และ สี่จุดห้า ซึ่งมั่นใจแน่นอนว่าทุกๆลายที่ยิงไปเนี่ยจะลงชั้น SMAS แน่นอน แล้วในหน้าเรามีอะไรบ้าง เห็นดำๆนี้ไหมครับ เป็นของเหลวทั้งนั้นเลย พวกนี้เป็นฟิลเลอร์นะครับ ในหน้าเราเนี่ยถ้าเรายิง Ulthera หรือ HIFU เข้าไปในตำแหน่งที่มีฟิลเลอร์เนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบได้ ฉะนั้นการที่เราใช้เครื่อง Ulthera เนี่ยเราก็คุณหมอสามารถเห็นได้ แล้วก็จะหลีกเลี่ยงการยิงบริเวณนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่มีเป้าหมายอยากยกกระชับใบหน้า และเคยฉีดฟิลเลอร์หรืออะไรก็ตามมาค่อนข้างเยอะเนี่ย การใช้ Ulthera เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์เลย คุณหมอสามารถเห็นสิ่งที่อยู่ในหน้าเราได้นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ยิงบริเวณนั้น เพื่อให้ประสิทธิภาพทุกๆลายที่ยิงลงไปเนี่ยถึงชั้น SMAS ได้ดีที่สุดนะครับ นอกเหนือจากการยิง Ulthera เพื่อยกกระชับแล้วเนี่ย Ulthera ยังสามารถยิงเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนบนผิวหน้าของเราได้เช่นกัน โดยการยิงไปบริเวณที่ชั้นตื้นๆของผิวหนัง จะทำให้ผิวหนังเกิดการหดตัวและเกิดการสร้างคอลลาเจนนะครับ
และนี่คือความแตกต่างนะคะของเครื่อง Ulthera กับเครื่องยกกระชับชนิดอื่น ที่มีจุดเด่นนะคะ อยู่ที่หน้าจอการแสดงผลแบบเรียลไทม์เป็นหน้าจอที่แสดงชั้นผิวจริงทำให้คุณหมอสามารถเห็นชั้น SMAS ขึ้นที่หน้าจอ และทำการยิงลงไปได้แบบถูกชั้น เห็นผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกลายที่ยิงเข้าไปค่ะ จากหน้าจอนะคะจะเห็นได้เลยว่าคุณหมอนะคะจะต้องคอยมองที่หน้าจอตลอดที่มีการยิงนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากเครื่องมือชนิดอื่นค่ะที่ไม่มีหน้าจอแสดงผลนะคะทำให้ไม่จำเป็นจะต้องมอง แต่ความแม่นยำที่จะลงไปถึงชั้น SMAS ก็จะน้อยลงด้วยเช่นกัน ในขณะที่ Ulthera นะคะ สามารถเห็นชั้นผิวได้แบบเรียลไทม์ทำให้คุณหมอสามารถมองจอ แล้วก็ยิงลงไปได้ถูกชั้นทำให้เรามั่นใจในการเห็นผลลัพธ์ของ Ulthera ได้อย่างชัดเจน ถือว่าเป็นเครื่องยกกระชับระดับแนวหน้าของโลกที่ดาราเซเลบส่วนใหญ่ให้ความนิยมในการใช้ยกกระชับใบหน้าเพื่อให้หน้าดูอ่อนเยาว์ค่ะสำหรับสาวๆที่กำลังตัดสินใจว่าอยากจะยกกระชับหน้าด้วยเทคโนโลยีไหนดี แนะนำเลยนะคะว่าต้อง Ulthera เท่านั้นค่ะ รับรองว่าคุ้มแล้วก็เห็นผลยาวนานถึง หนึ่ง ปีเลยค่ะ